เนาะสบายดีตอนเช้า มื้อที่สามของการเดินทางทริปขี่รถจักรอ้อมภาคเหนือเนาะเจ็ดมื้อเจ็ดแขวง โอ้ย ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่แขวงบัวแก้ว วันนี้เราจะออกเดินทางไปแขวงหลวงน้ำทา แล้วก็จะไปจบ ไปนอนอยู่ที่แขวงอุดมไชย มาเบิ่งว่ามื้อนี้สิค่ำอีกบ่สองมื้อแล้วมานี่ ค่ำเลย ตอนนี้ก็หกโมงหกโมงครึ่งแล้วมื้อนี้อยากออกสวยแน่ ตั้งเป้าว่าสิออกหกโมง โอ้บ่ไหวเก็บแอว ไปเดี๋ยวออกเดินทางเลย
ตอนนี้เรากำลังออกจากตัวเมืองห้วยทรายมาฮอดทางสามแยก เลี้ยวซ้าย ไปแขวงหลวงน้ำทา ร้อยห้าสิบหลัก อ่า แต่ว่าป้ายที่นี่อยู่ร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหลัก บัตรป้ายอยู่นั่น สามแยกยายร้อยห้าสิบ โอ้งงเลย สองป้ายบ่คือกัน เนาะ อ่ะร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหลักกับร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหลัก โอ้แต่ป้ายนี่นี่ก็ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหลักเนาะ สงสัยตัวนั้นเป็นป้ายเก่าเลยไง ไปลุย โอ้น้องๆนักเรียนกำลังไปโรงเรียนน่ะ เส้นทาง ถือว่าดีกว่าเมื่อวานนี้หลายแล้วเส้นทางเส้นทางปูยางไว้เลย โอ้พากันย่างไปโรงเรียนเลย โอ้ไกลเติบไหมโรงเรียนเหรอ เออ <laughs> ยิ้มเปื่อยๆย่างไปโรงเรียน แดดกำลังออกละ เจ็ดโมงครึ่ง เขตนี้แม่นเขาเจ้ากำลังซ่อม ซ่อมแปลงทางเลย โอ้เขาเจ้าตัดภูเลย กำลังจะปูเลย กำลังลงกันซึมเลย ลงแล้วเบื้องลงแล้วเบื้องหนึ่งละ เบื้องนี้กำลังเตรียมบางอย่างในเพิ่นเป่า ทำความสะอาดเนาะแล้วก็จะลงกันซึมเลย ตัดภูออกเลยนะ เงาเลยตัวนี้ โอ้เขาเจ้าลงฮอด ลงฮอดจะขัวเนาะตัดซึม เบิ่งว่าเส้นทางจะเป็นแบบนี้ โอ้กำลังเปลี่ยน โอ้ประเทศมาฮอดนี้ เบื้องนี้ลงเหียนละเบื้องนี้ เขียนนี่แม่นลงเหียนละ เอาตอนนี้เขาก็ มาฮอด อ่าตัวเมืองหลวงน้ำทาละ อ๋อเสียง เสียงยนต์เสียงยนต์สิขึ้น เอาอยู่ทั้งข้างอันสนามบิน อ๋อเสียงบังแฮง มันกำลังจะขึ้น จอดพักรถบนนึง เดี๋ยวจะซอกซื้อน้ำ ซอกซื้อน้ำกินก่อนบ่ไหวโอ้เจ็บแอว ออกมาแต่นั่น อ่าห้วยทราย แต่หกโมงหกหกโมงครึ่ง ฮอดที่กับประมาณเก้าโมง ขี่ซ่าเนาะ เบิ่งหกโมงเก้าโมงนี่เลย
เก้าโมงครึ่ง ไป เอา เดินทางกันต่อ
เนาะเขามาเบิ่งยนต์เขาเบิ่งยนต์กำลังขึ้น โอ้ โอ้ยเรื่อง โอ้เสียงดังขนาดเลย อยู่ใกล้ๆบางอย่างนี่จนเจ็บหู ตอนนี้คือนั่น เส้นทางอยู่ตัวเมืองอันนั้น หลวงน้ำทาเลยเลย เอามาถ่ายภาพบรรยากาศอยู่ที่เมืองหลวงน้ำทาทุกคนเบิ่งเนาะอยู่ในตัวเมืองเลยนะ เด็กน้อยมายืนอย่างนี้โอ้ยยืน หลังทางเลย เดี๋ยวเรามาซอก กินข้าวเปียก อยู่หลวงน้ำทาแล้วก็หลังจากที่ว่ากิน แล้วเราก็จะออกเดินทางต่อไปที่ อ่าแขวง อุดมไซเนาะเพราะว่าเขาจะไปพักอยู่แขวงอุดมไซ โอ้เงินพักกันหลายนะเขาเขียนเนี่ย กีฬา โอ้อันนี้ตลาดตลาดกลางคืนหลวงน้ำทา เขาจะถ่ายคนเบิ่งยาวๆเลยโอ้น่าจนว่าสุดสุดทางเลยเลยเนาะเดี๋ยวเขาถ่ายคนเบิ่ง โอ้ศูนย์ยูนิเทลใหญ่เลย นี่ยังสำนักงานปกครองเมืองแขวงหลวงน้ำทา อ๋อวัฒนธรรม เส้นทางตัวนี้นี่แม่น ออกไปหาเมืองไปเมืองสิงห์แล้วตัวนี้ แต่ว่าเรา บ่ไปเราจะได้กลับ คืนไปแข่งอุดมไซ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าเขาจะไปเมืองสิงห์ วันนี้มันอย่างอันนี้เป็นตลาด โอ้ได้ห้างขายข้าวเกรียบอย่างเต็มเลย เป็นตลาดเนาะตัวนี้ โอ้สุดแล้วตัวนี้ออก นอกเมืองแล้วตัวนี้ สุดเขตแล้ว ตัวนี้ออกไปนอกเมืองเลย เดี๋ยวเขาไปซอกกินข้าวสวยก่อนเราจะออกเดินทางต่อ
เนาะเดี๋ยวเรามาแวะอยู่กับเปียกแล้วจะออกเดินทางต่อ พู้นแหละจุด หมายเราคือนั่นแขวงอุดมไชเนาะ แวะกับเปียก โอ้ยกินข้าวสวยก่อน จะออกเดินทางต่อ เบาๆมื้อนี้ อีกร้อยปลายหลักก็จะฮอดอุดมไช กินข้าว หลังจากที่ว่าเรากินข้าวเปียกแล้วก็ แวะเส้นอ้อย เย็นๆแก้เมื่อยก่อนก่อนออกเดินทาง อยู่ กินน้ำอ้อยก่อน กินน้ำอ้อยก่อนออกเดินทางเนาะ ออกเดินทางจากนี่ อ่าตัวเมืองหลวงน้ำทาไปหานั้น อุดมไชเนาะร้อยสิบหกหลักใช้เวลาอยู่ประมาณสามชั่วโมงตาม G ตาม จี พี เอส บอก เดี๋ยวเรากินน้ำอ้อยเย็นๆก่อน โอ้คักขนาดนั้นใครแต่มื้อนี้หนทางสบายนะบ่คือวานนี้โอ้วานนี้โหดหลายหนทาง เส้นทางแต่นั้นเมืองปากทาเนาะมาหาเมืองห้วยทรายโอ้สุดโหดเลย แต่ว่ามื้อนี้ขับโอ้ขับสบาย ออกมาแต่เมืองห้วยทรายขี่มาเรื่อยๆมาฮอดพี่ก็ประมาณเก้าโมงครึ่งออกจากพุ่นหกโมงครึ่งไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลย
เนาะเส้นทางนั่นแต่ตัวเมืองหลวงน้ำทาไปอุดมไซอ๋อทางสุดโหดทางเทไปตลอดทางเลยบางวันก็เป็นแบบทางมันแตกนะใส่ใส่ความไวกับบ่ได้ทางเทหลายประมาณนี้เส้นเส้นทางอ๋อชิวขนาดนั้นแถวๆนี้ควันเต็มเลยนะควันพระเจ้าจุดไปเย้ทางเป็นแบบนี้เหรอมันแตกนะแตกแล้วเป็นแตกแล้วเป็นแบบนี้ขี่ไปรถโดดดงโดดดงมารถใช้ไปใช้น้อยเราไปซอกหาเครื่องปลาเนี่ยบางก้อนกับพี่หลายแบบนี้แหละเป็นจุดเป็นจุดเลยตลอดตลอดสายเลยนะนับแต่เขาออกจากตัวเมืองมาได้ประมาณสามสิบหลักเลยเป็นแบบนี้เบิด เนาะตอนนี้เขาก็มาฮอดตัวเมืองแขวงอุดมไซแล้วเรามาเบิ่งภาพบรรยากาศภายในตัวเมืองแขวงอุดมไซเดี๋ยวเขาขี่เลาะตัวเมืองแล้วจะพาทุกคนไปวัดลืมชื่อวัดแล้วเดี๋ยวเขาไป search เบิ่งก่อนว่ามันชื่อวัดหยังบ่จื่อชื่อวัดซ้ำที่ว่ามีพระยืนสูงๆเดี๋ยวเขามาเบิ่งภาพบรรยากาศก่อนบรรยากาศภายในตัวเมืองเออขี่ไปซื้อเลยสุดพุ่นแหละโอ้นี่ยังนี่ก็ตลาดบ่แม่นข้างหน้าเขานี่แม่นหยังเนาะศาลหลักเมืองเหรอบ่แม่นเดี๋ยวเขาลงไปลุมแล้วเขาจะมาแบบเรื่องเรื่องนี้เนาะตอนนี้เขาก็อยู่ที่วัดธาตุภูไสแขวงอุดมไซมาเป็นอีกวัดหนึ่งเนาะที่ว่าผู้ใดมาแขวงอุดมไซเราต้องได้มาแวะขอพรอยู่วัดแห่งนี้เนาะเป็นพระยืนอ๋อก็มีพระธาตุนะอยู่ใจกลางตัวเมือง ตัวเมืองอุดมไซเลย วัดแห่งนี้พอดีกายห้อมมันสิไปแขวงพงสาลีเนาะอันกายตลาดมาจะเห็นเลยนี่ทางด้านลุ่มมันก็จะเป็นวิวตัวเมืองอะ
เนาะนี่ทางด้านหน้าเพิ่น ส่วนทางด้านนี้ก็แม่นเป็นพระธาตุนะ อ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราย่างขึ้นไปเบิ่ง โอ้ย เนาะเป็นองค์พระธาตุ โอ้ขึ้นมาเทิงนี่แง้มเห็น แง้มเห็นวิว ตัวเมือง อย่างชัดเจนเลย โอ้พุ่น อ้าวพอดีเราขี่ ขี่รถไกลมาเห็น สนามกีฬา สนามกีฬานั่นน่ะเตะบานของ แขวงอุดมไช เฮาก็เลยเข้ามาเบิ่ง เพิ่นใช้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นยังใช้สนามนี้อยู่บ่เนาะ คล้ายๆเดินสตาร์ทบ้านเรานะ <coughs> เพราะว่ามักเรื่องเตะบานอยู่แล้ว เลยมาเบิ่งขี่ไกลมาพอดีเห็นก็เลยสนใจ เจ้ามาซ้อมอยู่ติยามมื้อแลงนี่ น่าจะมาซ้อมอยู่ อ้อแข่งไปเดินนี่ เดินแข่งนี่ อ๋อเดี๋ยวมันเหยียบละสนามกีฬาแห่งชาติอุดมไช อ๋อเราลืมไปแว่นั่นนั่นสนามกีฬาอยู่นั่นหลวงอยู่หลวงน้ำทาเนาะแขวงหลวงน้ำทา มื้อเช้านี่ เริ่มคิดพ้อนะ ขี่กายอยู่เห็นอยู่เลยบ่ได้แว่ เดี๋ยวเราไป ซอกบ้านพัก อยู่กันโอ้บ่ไหว สามมื้อขี่รถเลยเจ็บแอว เนาะก็สิประมาณนี้ สำหรับ การเดินทางในมื้อที่ เท่าไหร่ละ มื้อที่สามมื้อนี้มื้อที่สาม อ่ะ เจอกันไหม บ๊ายบาย